สวัสดีครับ ทำกินเที่ยว by เบสเอวีนะครับวันนี้เบสเอวีจะมาทำต้มยำไก่บ้านนะครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันเด้อเบิ่งไก่บ้านผม วัตถุดิบก็มี ไก่บ้านนะครับประมาณ3 ขีด นมข้นคนอร์ต้มยำ นมข้นจืด ครับนมจืดธรรมดา น้ำมันพริกเผาข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพริก ผักชีฝรั่งแล้วก็มะนาวครับน้ำปลา อันดับแรกเราก็ใส่คนอร์ต้มยำไปก่อน คนอร์ต้มยำ1ก้อนนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วใส่ลงไปเลย ใส่ข่าตะไคร้ ใส่ลงไป ปาดหอมสมุนไพรแห้ง นี่ครับสูตรง่ายๆครับพี่น้อง ความเปรี้ยวจากน้ำมะนาวนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนน้ำเดือดเราก็เอาไก่ลงครับ น้ำต้มสมุนไพรเริ่มเดือดเราก็ใส่ไก่บ้านครับพี่น้องนี่ ไก่บ้าน3 ขีดใส่ลงไป แล้วรอให้มันเดือด รอให้ไก่สุกแล้วเราก็ปรุงรสครับบัดนี้ง่ายๆรอประมาณ ต้มประมาณ15 นาทีนะครับเฮ็ดไปเรื่อย นี่ครับ ต้มไปประมาณ10 นาทีไก่เปื่อยแล้วเราก็ใส่ปรุงรสครับบัดนี้ พริกเผานะครับ พริกเผา2 ช้อนชา ใส่ อูมามิด้วยนะครับ2 ช้อนชา น้ำปลาครับ2 ช้อนโต๊ะปรุงรสแล้ว มะนาวใส่ที่หลังครับเพื่อนๆ ตามด้วยนมข้นจืดนะครับ ใส่หมดเลย เห็นว่าข้นเหรอ ง่ายๆครับ เดี๋ยวรอตอนเสร็จครับ เฮ็ดให้เบิ่งอีก โรยผัก เสร็จแล้วครับ ตัดผักชีฝรั่งใส่ครับ ตามด้วยพริกนะครับ บีบมะนาว สุดยอด ชิมกันได้เลยครับ